แตกแล้วจ้า เลิศ
Wow.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ เอาละค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับลิ้นจี่ขยี้หมวย อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะคะทุกคนค่ะ ไปค่ะ เป็นครั้งแรกของลิ้นจี่อีกแล้วตามเคยนะคะสำหรับเกมนี้ เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยจ้า ไปค่ะทุกคนค่ะ ไปลุ้นกัน จะแตกไม่แตก อ่า ไปค่ะ ลุ้นช่วยกันนะคะทุกคนค่ะ อาจารย์ได้อยู่เด้อ เอาอีก เอาอีกค่ะเจ้าแมว แมวน้อย จัดไป ยัวยัว แตกอีก แค่นี้ยังไม่พอนะจ๊ะ ขออีกจ้า อ่า เออ บิ๊กวินนะคะทุกคนค่ะ เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบสี่บาทนะคะ เบ็ดเราอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะทุกคนค่ะ คูณสองไปเลย
Wow.
ต่อค่ะ ต่อค่ะ ปั่นกันยาวๆค่ะวันนี้ อาจารย์ อ่า อ่า เลิศ free spin เราได้ free spin นะคะทุกคนค่ะ สิบห้าครั้งคูณสามไปเลยจ้า ไปค่ะ ไปลุ้นกันค่ะ แตกไม่แตก อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ได้จ้า อ่า คูณสามไปเลยแม่ เลิศ อ่า ได้เหยี่ยวนะคะทุกคนค่ะ จัดมาอีก ขอยั่วๆ ขออึ้งๆ มา นี่จ้า เอาอีก เอาอีก
Photos music.
เอาอีกแม่ เท่านี้ยังไม่พอขออีก โอเค อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ เราได้ free spin อีกแล้วจ้า สิบห้าครั้งคูณสามเหมือนเดิมค่ะ ไปค่ะ ลุ้นกันค่ะทุกคนจะได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า คูณสามไปเลย นี่ เอาอีก จัดมาอีก ลุ้นช่วยกันค่ะทุกคนค่ะ อ่า ไปต่อค่ะ เกือบ เกือบได้ free spin อีกนะคะทุกคนค่ะ อ่า ยาวไป
Deposit photos music.
เออ จัดมา คูณสองไปเลยจ้า จัดมาอีก
Deposit photos music.
ขออีกบทบท ไม่เอานะคะ โอเค เลิศ จัดอีกค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะ ลุ้นกันไป อ่า คูณสองไปเลย บิ๊กวินค่ะทุกคนค่ะ หกสิบบาทนะ คะ
Deposit photos music.
โอเค ได้อยู่ สามสิบคูณสอง โอเคค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ลิ้นจี่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องลิ้นจี่ขยี้หมวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Deposit photos music.